ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำปา สหายหลายคน มาค่ะ วันนี้กินป่นปลา ข้าวต้มยาย ผัก
ผักสวนครัว ปลูกเองกินเอง
ก็ลุกอีกแล้วเนาะ ลืมเอาช้อนมา ลุกไปเอานะป้าเจ้า ลุกก็ลำบาก ผู้ไก่อันนั้นก็เรียบเรียบอยู่
มีลมมา
นี่ข้าวต้มของคุณยายค่ะ โอ้โห เสียงดังเฮ้ยอันนั้นน่ะ
เยอะเหรอ ก็ไม่
เอ้า
มื้อแลงก็เป็นนี่
ฮะ
น้ำพักมื้อแลงก็เป็น
เป็นกินโลดเลย
มันเป็น
แซ่บ
มากินข้าวกับตาถาเด้อ ไม่ได้กินแกงนานแล้ว ไม่ได้กินน้ำๆ แบบนี้ มีแต่ปิ้งแต่ย่าง มาก็เริ่มจะเป็นยายแล้ว ใส่พริกนิดนิดหนึ่งก็เผ็ด เราไม่ได้กินพริก คล้ายๆ เราไม่ได้กินพริกเนาะ แบบทำให้คนป่วยกินแล้วก็ เราก็ไม่ได้ทำของเราเองแล้ว พอกินแล้วใส่พริกนิดหนึ่งก็คิดว่าเผ็ดแล้ว
โอ้ คำข้าว <laughs> นั่นมันคำข้าวหรือคำนะบ่ ไม่ได้ไปไหนหรอก ไม่สบายแล้วอยู่บ้านตลอดยายนะ มันเดินก็ไม่ไหวอ่ะ มันเหนื่อย มันไม่ได้กินอะไรอะ
เริ่มเซ็งแล้วนะ โรคเซ็งมาแล้ว
อื้อหือ เผ็ดปะ จิ้มเอาหน่อยนึงกะ แซ่บโลดปาก
ถ้าไม่กินเผ็ดอะ ปากมากอะ แกงก็เฮาก็เลยซื้อหน่อยนึงแล้วไป มันเผ็ด
ก็บ่กินเผ็ดเป็น 2-3 อาทิตย์เลยได้
ซื้อ 20 บาท ถ้าตำใส่แกงใส่อะไรเนี่ย น่าจะเป็นสี่ครั้งหรือห้าครั้งแล้ว ประมาณนี้ ธรรมดาแต่ก่อนนะ แต่ต่อไปนี้ก็ซื้อ 20 บาทก็น่าจะครึ่งเดือน
กินข้าวฮากหมาคือมื้อ สะออนเขาได้กินข้าวเหนียวเด้ กินบ่กินก็ท้องโกกากโกกาก บ่ฮู้มันเป็นหยัง ถ่ายก็คือกระต่ายคือเก่า บ่จูนอะ น่าสิบ่หายง่ายหรอก เบิ่งทรง
ข้าวปลาร้าป่าเมื่อเช้า
เมื่อเช้าสิรู้
เมื่อวานวัด คือไม่กินแต่ถึงงามเพลง
อันไหน
ข้าวเลยนะ นี่ก็กิน ปลาสองมาจาก
เอาเก็บ โอ้ยกินข้าวต้ม กินข้าวต้มแบบนี้นะยายนะ บ่มีแห้งนะ มันบ่ได้สูดน้ำไหม ต้มไก่ไหมเนาะ ชุดน้ำ ต้มใส่นอกค่ะ ขอจบแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูคลิปย้อนหลังให้ยายหน่อยเด้อ ยายจะได้เอาเงินมาซื้อค่ะ ไข่ไก่ มื้อแลงซื้อไข่มาต้มใช่บ่ล่ะ ต้มเป็นหน่วยแล้วกินกับข้าวนะ ข้าวต้มนะเนาะ จบค่ะ